ค่ะ
มาดู ท่อนอินโทรเพลงลังนะครับ เริ่มต้นการเล่นสไลด์ สาย 2 ช่องที่ 10 สไลด์มา 12 นี่ ส่วนการเล่นสไลด์ก็ไปฝึกดูการสไลด์ของผมมีอยู่ครับสอนที่สไลด์ สไลด์จากช่องที่ 10 มา 12 ถอย แล้วก็มาช่องที่ 10 มีรูดสายถอยหลัง แล้วก็ขึ้นมา ช่องที่ 7 มา 9 7 มา 9 12 10 ขึ้นมาสาย 3 7 มา 9จากนั้นก็ช่องที่ 9 ของสาย 3 อยู่ สาย 2 ช่องที่ 8 10 อีกหนึ่งครั้งก็สไลด์ 10 มา 12 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 10 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 10 สไลด์มา 12 ทำช่องที่ 10 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 10 สไลด์มา 12เป็นประมาณนี้ จากนั้นต่อไปก็ ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 7 สไลด์มา 9 สาย 2 ช่องที่ 8 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 9 สไลด์ถอยหลังช่อง 7 5จากนั้นช่องที่ 5 สาย 3 สาย 2 ช่องที่ 5 6 สาย 2 ช่องที่ 6 7 ประมาณนี้ สาย 1 ช่องที่ 5 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 7 สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 5 แล้วก็มาช่องที่ 7 สาย 3 ประมาณนี้ครับ ช่วงสาย 2 เนี่ย 7 ถอยหลังมา 5 แล้วขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 7สไลด์ทิ้งถอยหลังมาแล้วจากนั้นขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 2 สไลด์มา 4 สาย 2 ช่องที่ 3 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 4 สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 2 แล้วก็สาย 3 เปล่า จากนั้นก็จะเป็นสาย3กับสาย4สไลด์สายเปล่ามาแล้วสไลด์เรามาช่องที่3สไลด์มา5เนี่ย ช่องที่3มา5แล้วก็ เดินหน้ามาช่องที่7ก็มาดีดสาย2ช่องที่7ขึ้นมาสาย3ช่องที่7 6 5ก็สไลด์สาย3ช่องที่2มา3แล้วก็เป็นถอยหลังเป็นสาย3เปล่า ประมาณนี้ ขั้นแรกเราจำช่องให้แม่นก่อนนะครับ10 10มา12 10สาย3ช่องที่7ซ้ำหนึ่งครั้งมาสไลด์มา9แล้วก็มา9 2ช่องที่8 10 12สาย1ช่องที่10ขึ้นมาสาย2ช่องที่10สไลด์มา12ถอยหลังมาช่องที่10สาย1ช่องที่10สไลด์มา12ต่อไปก็สาย3ช่องที่7ดีซ้ำครั้งมา9สาย2ช่องที่8สาย3ช่องที่9ถอยหลังมาช่องที่7 5จากนั้นก็เป็นช่องที่5ของสาย3สาย2ช่องที่5 6 7สาย1ช่องที่5สาย2ช่องที่7สายถอยทิ้งมาช่องที่5ขึ้นมาสาย3ช่อง7ถอยมาช่องที่3สาย2นะครับสาย2สาย3ช่องที่2สาย2ช่องที่5ช่องที่3ขึ้นมาสาย3ช่องที่4สายถอยหลังช่องที่2เปล่า จากนั้นก็จะเป็น สาย3สาย3กับสาย4สไลด์มาช่องที่5เนี่ย แล้วก็มาช่อง7มันจะมาสะกิดสาย2ช่องที่7ด้วย สาย3ช่องที่7 6 5สาย3ช่องที่2สไลด์มา3แล้วก็ถอยหลัง ท่อนอินโทรนะครับ